นะคะ เป็นโจรนะคะ เป็นโจรกบฏ
ครับผม ถูกถูก
<laughs> ปล้นอำนาจประชาชน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปยอมรับในกฎนะคะของโจรพวกนี้นะคะก็เขาก็ตั้งชื่อให้มันดูสวยๆนะคะมีตัวย่องตัวย่อนะคะเอ่อแต่จริงๆก็เอ่อเป็นการมาปล้นอำนาจนะคะแล้วก็ เอ่อ เรียกว่าสมรู้ร่วมคิดกับหลายฝ่ายนะคะแล้วก็มีกลุ่มของข้าราชการซึ่งถือตนว่ามีถืออำนาจรัฐส่วนหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะก็ยอมจำนนให้กับ กลุ่มโจรกบฏเหล่านี้นะคะส่วนพวกประชาชนเนี่ย ก็ต้องถูกกระทำถูกไล่ล่านะคะอย่างไม่เป็นธรรม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา ขัดขืนที่จะไม่ยอมจำนนต่อการใช้อำนาจอันป่าเถื่อนของคนเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะที่เราควรจะ ลุกขึ้นมานะคะไม่ยอมจำนนต่ออำนาจอธรรมแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เข้าใจพี่น้องหลายๆท่านนะคะที่ ต้องจำทนต้องทนฝืนนะคะอยู่ ประนีประนอมกับอำนาจในขณะนี้นะคะเพราะว่าก็มีข้อจำกัดต่างๆกันไปเราก็ ไม่ว่ากันแต่ว่าเราเลือกแล้วตัดสินใจแล้วนะคะที่จะไม่ยอมจำนนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็คือตอนนี้ตอนนี้คือหลายๆคนเขาก็มองในในเรื่องของการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆของคณะคสชในเรื่องของการคืนความสุข ทีนี้มันมีประเด็นหลายๆประเด็นที่ที่หลายๆคนเขาก็ตั้งแง่ตั้งมุมมองว่าอ่าในเรื่องของการดำเนินนโยบายของคสชเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการคืนความสุขเนี่ยผมอยากจะถามอาจารย์หน่อยว่าอาจารย์มองว่าไอ้คณะกบฏคสชเนี่ยนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาดำเนินไปแล้วเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันผิดพลาดอะไรยังไงผมอยากจะฟังความคิดเห็นจากอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยช่วยขยายความเรื่องนี้หน่อยนะ
ไม่ให้ขยายความเรื่องความสุขเนี่ยเหรอคะอะไรนะคะอีกขอคำถาม
อ่าเรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอ่าการคืนความสุขของคณะคสชเนี่ยการดำเนินนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆวันนี้เนี่ยคือหลายๆคนเขาก็มองในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของอ่า พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับมีประเทศหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับประเทศไทยทีนี้ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยบอกหน่อยว่าผลกระทบจากการทำรัฐประหารเนี่ยมันมันเป็นยังไงที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้
ค่ะก็เรื่องของความพยายามที่จะ ทำเรื่องของนโยบายอะไรนะคะคืนความสุขใช่ไหมคืนความสุขนี่สุขสอเสือสระอุขอไข่หรือว่าสอเสืออุกอไก่ไม่รู้นะ อ่าแล้วก็เราก็คง อ่า คือคนส่วนใหญ่ในประเทศที่ฉันเชื่อนะคะว่าไม่ได้รู้สึกจะจะไปมีความสุขอะไรนะกับไอ้คอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆที่กระจัดกระจายไปตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไปพยายามจะเปิดเวทีทำนองนี้อยู่หลายๆจุดนะคะ อ่าก็เป็นเพียงการ เหมือนกับ คือร่างกายมันสกปรกอะนะแล้วก็เอาน้ำหอมอะไรมาพยายามมาฉีดฉีดมันก็กลบเกลื่อนไปชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแล้วก็คนที่เอ่อไม่รู้เท่าทัน ก็อาจจะ อาจจะร่วมเข้าไปร่วมนะคะในกิจกรรมเหล่านี้นะคะแต่ว่ามันมันฉาบฉวยนะคะแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะที่คนเราจะดูคอนเสิร์ตแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มีความสุขไป ตลอดเป็นเดือนเป็นปีนะคะไม่ใช่มันก็ชั่ววูบนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นจริงก็คือการบริหารประเทศนะคะที่ กำลัง เอ่อเรียกว่าถดถอยลงไปทุกทีนะคะเมื่อเช้านี้เนี่ยได้ยินได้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 ฟังข่าวนะคะดูดูรายการข่าวต่างประเทศเนี่ยก็มีการพูดถึงการบินไทยนะคะว่ากำลังอยู่ในภาวะที่ขาดทุนอย่างรุนแรงต้องมีการปรับโครงสร้างนะคะของการบริหาร นะคะคือข่าวเมืองไทยขณะนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าการที่ข่าว ข่าวเล็กๆอย่างนี้จะ เล็ดลอดเข้าไปเป็นข่าวในสำนักข่าวใหญ่ๆอย่าง ซี เอ็น บี ซี ก็ตามนะคะ บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น เหล่านี้เนี่ยยากมากนะคะเพราะขณะนี้เนี่ยในทั่วโลกมีข่าวใหญ่ๆเยอะอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กาซานะคะที่ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะที่ยูเครนนะคะการเหตุการณ์เครื่องบินของมาเลเซียมาเลเซียนแอร์ไลน์ตกอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือเป็นข่าวใหญ่มากจริงๆนะที่อิหร่านอิรักนะมีความรุนแรงอยู่ทั่วโลกนะคะแต่ข่าวเล็กๆอย่างการบินไทยขาดทุนเนี่ยนะยังเล็ดลอดไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวที่เขากำลังเฝ้าดูจริงๆนะคะว่าคือประเทศไทยนั้นมีประชากรมากนะคะหกสิบกว่าล้านคนแล้วก็เป็นประเทศที่ถือว่ามีพัฒนาการทางประชาธิปไตยและเศรษฐกิจเนี่ยที่เป็นความหวังของภูมิภาคนะแต่ขณะนี้เนี่ยการที่กลุ่มโจรกบฏนะคะเข้ามาทำลายประชาธิปไตยนะคะมาเรียกว่า คือทำในเรื่องที่ ขลาดเขลาเอามากๆขนาดนี้เนี่ยนะคะทั่วโลกเขาก็มองด้วยความ เอ่อเรียกว่าอเนกอนาถนะคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงกับประเทศที่มีพัฒนาการทางประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องมาถึงแม้ว่าจะมาดุดในสิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้าเนี่ยเราก็ฟื้นกลับมาด้วยวิถีทางประชาธิปไตยได้หลายครั้งประชาชนก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะเลือกตั้งได้นะคะ แล้วก็มี การตัดสินใจของประชาชนเนี่ย ยังอยู่ไหมคะฮัลโหล ค่ะ ฮัลโหล
ยังอยู่ครับยังอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ยังอยู่ครับอาจารย์
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออ่า มันก็เป็นที่ผิดหวังนะคะของทั่วโลกนะคะแล้วก็ไม่อยากเห็น การการแก้ปัญหาในประเทศไทยเนี่ยด้วยด้วยการใช้ความรุนแรงนะคะซึ่งมันได้เกิดมาแล้วเมื่อสี่ปีก่อนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเห็นชัดนะคะว่า เศรษฐกิจมันกำลังตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างผิดๆโดยเอาระบบราชการเนี่ยนะคะให้เป็นตัวนำนะคะเป็นระบบกลไกหลักในการแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะระบบราชการเป็นระบบเรียนก็ทำงานในระบบราชการถึงแม้จะไม่ได้เป็นข้าราชการก็ตามนะคะถึงแม้ว่าขณะนี้ก็ถูกไล่ออกมาด้วยเนี่ยนะคะก่อนที่มันจะมีรัฐประหารเนี่ยนะก็ ก็ก็รู้ดีว่าระบบตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นระบบที่ไม่เหมาะนะคะกับการนำเศรษฐกิจอย่างแน่นอนนะคะ มันควรที่จะมีการปฏิรูประบบราชการให้มีขนาดเล็กลงและกระชับมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแต่ขณะนี้ คนเหล่านี้กลับพยายามที่จะขยายระบบราชการนะคะให้มันมาทำหน้าที่แทนระบบของ การบริหารงานรัฐกิจนะคะที่มาจากกลุ่มกลุ่มการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนะคะที่ประชาชนเลือกตรงเข้าไปนะคะก็จะเห็นได้ว่าคือระบบในการปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมก็เอาต้นอำนาจคืนนะตอนนี้อบตอบจอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คงจะเอ่อค่อยๆถูก
ครับ
อ่าเรียกว่าลดบทบาทลงแล้วในที่สุดก็จะยุบไปเรื่อยๆนะคะก็เรียกว่าเราแต่งตั้งจะกลับมาเต็มรูปแบบนะโดยสมบูรณาเลยนะคะแล้วก็มาแทนที่ระบบการเลือกตั้งนะคะนี้จะเกิดขึ้นในทุกหย่อมหญ้านะคะ
ก็ ขออนุญาตอาจารย์คือ
อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันระบบแบบนี้เนี่ยนะคะมันถูกพิสูจน์ไปแล้วอ่ะมันไม่ต้องมาพูดใหม่นะว่า มันจะดีมันจะดีไหมที่เราจะมาแต่งตั้งมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงจากแต่งตั้งที่มีปัญหามาเนี่ยนะคะกว่าจะได้การเลือกตั้งมาเนี่ยนะคะมันพัฒนาการตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเนี่ยการอภิวัตสยามเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยแล้วได้เลือกตั้งทันทีนะโอต่อสู้กันมานะเป็นสิบสิบปีกว่าจะได้มีสสนะคะเข้าเป็นผู้แทนของประชาชนแล้วช่วงที่เราก็ดูได้ว่าพัฒนาการประชาธิปไตยในช่วงแปดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อช่วงไหนที่ประเทศเนี่ยพัฒนาทางเศรษฐกิจนะคะความเจริญก้าวหน้าของประเทศเนี่ยมันสูงนะคะก็จะเป็นช่วงที่เรามีประชาธิปไตยนะคะที่ก้าวหน้านะคะมีการเลือกตั้งที่เอ่อเต็มรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วงที่เรามีรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์นะที่มีการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสสและสวใช่ไหมแต่พอหลังจากที่รัฐธรรมนูญสี่สิบถูกฉีกกลายเป็นห้าสิบเนี่ยก็ตกต่ำลงมาแล้วเราพยายามจะสู้กลับนะคะเพื่อจะฟื้นฟูเพื่อจะแก้ไขให้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมก็พังเลยนะคะคืออำมาตย์ไม่ยอมก็ เรียกว่ามาคว่ำล้มกระดานกลายมาเป็นการรัฐประหารที่น่าเอ่อน่าเรียกว่า น่าเรียกว่า ugly มากๆนะแย่มากๆอัปลักษณ์อัปยศนะฮะสำหรับโลกที่มองเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วในที่สุดเขาไม่ใช่เอาแค่สวให้มันนั่นอาจจะยุบสวไปเลยแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งน้อยมากหรืออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็กำลังจะเห็นกันนะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือไอ้การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าเขาก็จะยุบการเลือกตั้งในส่วนเล็กส่วนน้อยยุบหมดนะคะก็คือเอาการแต่งตั้งเข้ามานะคะก็คือใช้อำนาจเต็ม exercise power กันแบบเต็มที่เลยค่ะ ก็คงหายนะอะค่ะแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงนะคะค่ะ ฮัลโหล ดีเจคุณโฮยังอยู่ไหมคะ หายไปแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ สงสัยเน็ต
ฮัลโหล
เอ่อดีเจอยู่ไหมคะ
ยังได้ยินไหมคะ
สงสัย
พี่สเวนยังได้ยินไหมคะ
เอ่อพี่ยังได้ยินค่ะ สงสัยเอ่อเน็ตเขาไม่ดีค่ะ รู้สึกว่าเน็ตกำลังจะหลุด
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวงั้นอาจารย์หมายพูดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกกลับเขากลับ เดี๋ยวก็คงจะกลับมา
โอเค ค่ะค่ะ ก็ อ่า ค่ะ ไม่รู้ว่าดีเจคุณโทรมายังจะจะให้คุย
ยังค่ะยังค่ะ เออ
งั้นโอกาสนี้นะคะเมื่อกี้นี้พูดถึงคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลเนี่ยคุณไม่หนึ่งเคยบทกวีของถึงคุณนีไว้จะอ่านตอนนี้ดีไหมคะพี่เสเวนขั้นเวลาสักนิดนึงถือเป็นช่วงพักเบรกนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่า พวกเรานั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่พี่น้องทุกคนนะคะที่ยังต่อสู้อยู่หลังกรงธรรมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงคนนี้นะคะซึ่งเรียกว่าผ่านการต่อสู้ใน เรือนจำมาถึงหกปีจะหกปีในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะคุณไม้หนึ่งกอคุณทีก็เคยเขียนบทกวี ถึงคุณดาไว้แล้วก็คุณไม้หนึ่งนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่อยู่ร่วมอยู่ในกลุ่มที่ไปเรียกร้องการปล่อยตัว นะคะไปช่วยเหลือคุณดาตอร์ปิโดนี้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะก่อนที่จะ มีกลุ่ม ปฏิญญาหน้าศาลนะคะเพราะของเรานี่เพียงแค่สองสามปีนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าคุณดานี่หกปีในปีแรกนั้นก็มีกลุ่มสมัชชาสังคมก้าวหน้าหลายๆกลุ่มนะคะไปช่วยกัน นะคะก็ขออ่านบทกวีของที่คุณไม้หนึ่งพูดถึงคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะคะ ดารณีชาญเชิงศิลปกุล คุณคือดอกไม้เหล็กสีแดงสด ผลิแย้มพร้อมบทเพลงต่อสู้ ขับร้องก้องฟ้าทุกฤดู ขึ้นอยู่ในใจเสรีชน คุณคือดอกไม้เหล็กสดแดงฉาน อีกไม่นานเกสรซื่อจะสืบผล สื่อสารสู่ทุกหมู่บ้านถิ่นตำบล ปลุกผู้คนรู้ค่าความเท่าเทียม แกร่งดอกไม้อมตะไม่กลัวช้ำ เชิดหน้าโต้ชะตากรรมอันโหดเหี้ยม กี่ฟ้าแผดแดดเผาให้ไหม้เกรียม เย้ยจารีตธรรมเนียมไม่ชอบธรรม คุณไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียว เหมือนมืดทึบเส้นทางเปลี่ยวในเถื่อนถ้ำ กาลปักดักดานแม้มืดดำ มหาชนจะต้องจับกุมกำมือคุณ เสียงส่วนใหญ่หยัดยืนแข็งขืนสู้ เขาจะรู้ไม่มีใครยอมเป็นฝุ่น ยิ่งไล่ล่ายิ่งทำลายยิ่งทารุณ ยิ่งเร่งให้ร่มเงาบุญเหี่ยวเฉาเร็วนะคะ นี่ก็เป็นบทกวีที่ คุณไม้หนึ่งแต่งให้กับคุณดารณีค่ะ
ครับผม ทีนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจนะครับมั่นคงว่าปักหลักสู้ต่อ
ค่ะยังสู้ต่อค่ะ
ไม่ถอยนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ หายเศร้าหรือยังครับ ขออนุญาตถามตรงๆ
ค่ะ
วันนี้หายเศร้าหรือยังฮะ
เรื่องอะไรคะ เรื่องสูญเสีย
อ่าเรื่องการจากไปของคุณไม้หนึ่งเนี่ย
ต้องพบ ค่ะ ก็ ก็เอ่อก็ยังเศร้าอยู่เนาะก็คงยังเศร้าอยู่เพราะว่ายิ่งเห็นเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่พี่น้องต้องเผชิญกับ ความ อยุติธรรมการกดขี่การข่มเหงนะคะหรือว่าอย่างน้องๆของเรานะคะที่ถูกจับไป คนแล้วคนเล่านะคะได้ข่าวว่าน้องกลุ่มสนปทใช่ไหมคะอันนี้ได้ถูกปล่อยตัววันนี้แล้วนะคะก็ดีใจด้วยนะคะแต่ก็ยังหวาดหวั่นว่าจะมีใครต้องถูกทำอย่างนี้นะคะหรือว่าเพื่อนๆของเราอย่างเช่นคุณโหน่ง
ใช่ครับ อ่า
เอ่อรักนิติราชนะคะซึ่งก็เป็นชาวปฏิญญาณสารคนนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็ต้องเอ่อถูกไล่ล่าเช่นเดียวกันนะคะแล้วไม่ยอมจำนนต่ออำนาจของ
อ่า
เอ่อกลุ่มโจรกบฏพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่สามารถไปช่วยเหลือพี่น้องของเราได้เหมือนที่เคยได้มีส่วนในการที่จะไปดูแลกันนะคะแล้วก็ เอ่อเราก็สูญเสียคุณไม้หนึ่งก็ยังรู้สึกว่าวันนี้เราถูกกระทำไล่ล่าขนาดนี้นะคะ ก็สูญเสียเพื่อนที่เคยร่วมทำงานด้วยกันไปแบบนี้นะแล้วก็ อยากจะให้เขามาอยู่